สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูน้ำผึ้งนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ เรื่องที่เราจะเรียนนะคะก็คือเรื่องของ ตัวเราและก็การดูแลรักษาอวัยวะของเรานะคะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยครูให้นักเรียนทำในเรื่องของอวัยวะภายนอกของเราไปแล้วว่ามีอะไรบ้างนะคะคราวนี้เราจะมาดูว่ามีวิธีการดูแลรักษาอวัยวะของเราเนี่ยอย่างไรบ้างนะคะ อวัยวะอันแรกเลยก็คือตานะคะนักเรียนตาเนี่ยมีหน้าที่ในการ มองดูมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเรานะคะการดูแลรักษาตาที่ดีก็คือเวลาที่นักเรียนอ่านหนังสือนะคะก็ควรอ่านหนังสือในบริเวณที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะแล้วก็มีการทำความสะอาดนะคะโดยการล้างหน้านะคะก่อนเข้านอนหรือว่าตื่นตอนเช้านะคะแล้วก็เวลาที่มีฝุ่นละอองเข้าตาก็ไม่ควรที่จะขยี้ตาแรงๆนะคะเพราะจะทำให้สายตาของเราเนี่ยเกิดการอักเสบได้นะคะ อวัยวะต่อมาค่ะนักเรียนนะคะก็คือหูนะคะหูจะมีหน้าที่ในการฟังเสียงนะคะซึ่งการดูแลรักษาหูก็คือเวลาที่หูของเราสกปรกเราก็ควรที่จะใช้ผ้าหรือว่าสำลีนะคะเช็ดทำความสะอาดเบาๆอยู่เสมอนะคะแล้วก็ไม่ใช้ ของแข็งๆเช่นไม้นะคะหรือว่าดินสอเนี่ยแหย่เข้าไปในรูหูด้วยนะคะเพราะว่าจะทำให้หูของเราเนี่ยเกิดการอักเสบได้นะคะอวัยวะต่อมาก็คือจมูกค่ะนักเรียนนะคะจมูกสำคัญมากนะคะจมูกมีหน้าที่ในการหายใจแล้วก็ใช้ในเรื่องของการดมกลิ่นด้วยนะคะซึ่งการดูแลรักษาจมูกก็คือเวลาที่นักเรียนออกไปข้างนอกนะคะเราเจอฝุ่นเจอควันนะคะโดยเฉพาะตอนนี้นะคะก็คือเป็นเชื้อโรคนะคะที่เป็นเชื้อไวรัสโควิดเราก็ควรที่จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะเพื่อป้องกันเชื้อโรคแล้วก็สิ่งสกปรกเหล่านี้นะคะที่สำคัญก็คือเราไม่ควรที่จะสั่งน้ำมูกแรงๆนะคะเวลาที่เราเป็นหวัดหรือว่าเวลาที่เราไม่สบายนั่นเองนะคะ อวัยวะต่อมาค่ะนักเรียนก็คือปากนะคะปากเป็นอวัยวะที่ใช้ในเรื่องของการบดเคี้ยวอาหารนะคะแล้วก็พูดสื่อสารนะคะซึ่งวิธีการดูแลรักษาปากที่ดีค่ะแน่นอนนักเรียนเราต้องแปรงฟันนะคะแล้วก็แปรงฟันอย่างน้อยวันละกี่ครั้งคะ วันละ2ครั้งนะคะวันละ2ครั้งแล้วก็ไม่ควรใช้ฟันผิดประเภทผิดวิธีเช่นใช้ฟันในการฉีกแกะกัดถุงขนมนะคะหรือว่าเปิดขวดน้ำอัดลมอย่างเงี้ยไม่ควรนะคะ อวัยวะต่อมาค่ะก็คือแขนและมืออันนี้เป็นอวัยวะที่ติดกันคู่กันนะคะ แขนและมือจะมีหน้าที่ในการหยิบจับสิ่งของนะคะแล้วก็วิธีการดูแลก็คือ ควรที่จะตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอนะคะแล้วก็ ไม่ใช้มือนะคะสัมผัสสิ่งของที่เป็นอันตรายเช่นของมีคมอย่างเช่นมีดหรือว่ากรรไกรนะคะเวลาจะใช้ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ สุดท้ายค่ะนักเรียนนะคะอวัยวะชิ้นนี้ก็คือขาและเท้านะคะเป็นอวัยวะที่มาคู่กันนะคะขาและเท้าจะมีหน้าที่ในการรับน้ำหนักแล้วก็เคลื่อนไหวนะคะการดูแลรักษาก็คือการตัดเล็บให้สั้นนะคะแล้วก็เวลาที่เราเนี่ยเดินทางออกนอกบ้านหรือว่าไปข้างนอกบ้านก็ควรที่จะใส่รองเท้าอยู่ตลอดเวลานะคะเพื่อป้องกันสิ่งสกปรกหรือว่าของแหลมนะคะที่จะมาตำเท้าของเรานะคะอันนี้ก็คือเป็นการสรุปนะคะเกี่ยวกับหน้าที่ของการดูแลรักษาอวัยวะต่างๆนะคะคราวนี้นักเรียนมาดูใบงานที่คุณครูจะให้นักเรียนในวันนี้นะคะใบงานอันแรก นะคะอันนี้ก็คือเป็นวิธีการดูแลรักษาอวัยวะส่วนต่างๆนะคะให้มีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยอย่างถูกวิธีนะคะคุณครูก็จะมีอวัยวะมีตาหูจมูกปากมือผิวหนังและเท้านะคะคุณครูจะยกตัวอย่างอย่างเช่นอวัยวะอันแรกก็คือตานะคะวิธีการดูแลรักษาตาเมื่อกี้นี้ ก็คือการอ่านหนังสือนะคะในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอนะคะหรือไม่ขยี้ตาแรงๆก็ได้นะคะอันนี้ให้นักเรียนเลือกเขียนลงไปนะคะส่วนอวัยวะอย่างอื่นนะคะให้นักเรียนลองทำดูนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะทุกคนเก่งอยู่แล้วนะคะใบงานที่2ใบงานต่อมานะคะนักเรียนให้นักเรียนดูภาพนะคะว่าการกระทำในภาพนี้ควรทำหรือไม่เพราะอะไรนะคะคุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูข้อที่1นะคะเด็กอ่านหนังสือในที่มีแสงสว่างน้อยนักเรียนคิดว่านะคะเราควรทำหรือไม่ควรทำคะ เก่งมากค่ะนักเรียนไม่ควรทำนะคะจากนั้นเราใส่เหตุผลไปด้วยว่าเพราะอะไรนะคะอย่างตัวอย่างอันนี้คุณครูจะเขียนไว้ให้ดูว่าสายตาอาจเสียได้นะคะอันนี้คือตัวอย่างในข้อที่1นะคะที่เหลือนะคะนักเรียนก็คือข้อ2ข้อ3แล้วก็ข้อ4นะคะอันนี้ให้นักเรียนลองทำดูนะคะคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้อยู่แล้วนะคะคุณครูก็ฝากใบงานไว้นะคะวันนี้นะคะคุณครูก็จะจบในเรื่องของการดูแลนะคะรักษาอวัยวะของเราเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานแล้วก็ ตั้งใจเรียนด้วยนะคะขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ